สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้แน่นอนเราจะมาสุ่มอีเวนต์รองเท้าโล่น้อง เป็นอีเวนต์จี้ที่ทุกคน เรียกได้ว่าอาจต้องมีเลยแหละ เพราะว่าสายล้มละลายมันค่อนข้างเยอะนะ เรามีรองเท้าไว้ป้องกันมันจะอุ่นใจกว่านะ เพราะว่ามันชาร์จโล่ได้นั่นเอง อ่าไม่พูดมากเลย เราจะเข้าสู่การสุ่มเลยนะ ก็คือเราไปสุ่มจากของฟรีมาเนาะที่เราเก็บไว้เราได้ A สามชิ้น แต่ประเด็นสำคัญของอีเวนต์เนี้ยก็คือการสุ่มได้ A บวกเนาะ มันจะเป็นตัวการันตีว่าเราจะปิดอีเวนต์ ก็คือ พูดง่ายๆคือเราหา A บวกนั่นแหละ ทั้งหมด แปด ชิ้นเนาะถึงจะเอามาแลกเป็น S สี่ ชิ้นได้ ก็ไม่พูดมากไปสุ่มกันเลย ขอปิดแบบน้อยๆ เพราะว่าเราเพิ่งเก็บเพชรสะสมมาถึงถึง สี่หมื่น นะ เพราะว่าหมดไปกับดาร์คลูลูเบลตอนนั้น เยอะจริงๆ อืม กว่าจะเก็บขึ้นมาถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ได้ ก็ขอปิดน้อยๆแล้วกันนะ เริ่มเลย ครั้งแรก A บวก โอ้ย ไม่ออกมาเลย ครั้งที่สอง A บวก <laughs> ชื่นใจแบบเนี้ย เออ ขอ ขอออกมารัวๆแบบนี้นะ G A บวก อ่า ไม่มาละ ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะ เหลืออีกเจ็ดชิ้น A บวกเนาะ โอเค มีแสงแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมานะ มาให้แบบดีใจไง มีแสงอะ โอเค A มาอีกหนึ่งชิ้น เราไม่นับ A นะ เราต้องนับ A บวก เพราะว่าของออกยากจริงๆก็คือ A บวก G เต็มไวมากเลย อืม ของที่เราต้องการอย่างเดียว S มาเลยก็ได้นะ เออ ไม่เคยสุ่มวัตถุดิบไหนได้ S เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์จี้ไหนๆอ่ะ มีแต่เคยเปิดได้ตัวละครนะ ลิลิต ลิลิต S บวก เคยเปิดได้อยู่ อ่า ไม่ออกมา สุดยอด เหมือนจะมาให้ดีใจครั้งหนึ่งอะ <laughs> แล้วก็จากไป มันเป็นสเต็ปของเกมนี้เนาะ ตอนแรกมีอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหม โอเค แล้วเราจะนับไปทีละพันละกันเนาะ ก็คือเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าเหลือ สี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ ก็คือ หนึ่งพัน อ่า คะแนนของขวัญจะเต็มแล้วนะทุกคน A บวก <laughs> ชิ้นที่สองยังไม่ออกมาเลยอ่ะ อ่า ไม่เห็นแสงละ มาล่อจริงๆด้วยนะ ล่อแบบล่อจริงๆอ่ะ ชิ้นเดียว สุดยอดจริงๆเกม เริ่มละ เริ่มไม่ดีแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ได้ A บวกกับ A มาอย่างละชิ้น ถือว่าได้ไหม ไม่ดีแน่เนาะ ถ้าได้ A บวกพันละชิ้นอะไม่ดี เราไม่อยากปิด แปดพัน นะทุกคน สมมุติว่าถ้าได้พันละชิ้นนะ แต่ถ้าได้ยากไปอีกก็คือ อาจจะถึงหมื่นเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเนาะ เพราะว่าเก็บเพชรอะยากมาก เราไม่ได้ลงหลีกเพชร เราไม่ได้โกยเพชรละกัน เออ เพราะว่าหลีกลูกอมดาวเราลงอยู่นะ อ่ะ A ออกรัวๆเลยตอนเนี้ย น่าจะสุ่มอีกพันหนึ่งละกัน แล้วก็ไปดูเนาะ แล้วก็ลองดูก่อนนะว่าจะเอายังไงต่อ โอเค ไม่ออกมาเลย A บวก อ้าย มีแต่แสง อะไรเนี่ย โถเอ้ย A อ่ะ มันรัวๆอยู่แล้วอะ เราไม่ต้องหวังเนาะ เราจะไม่เติมนะ อีเวนต์นี้เราจะไม่เติม อ้าย ไม่ออกมา โอ้โห เต็มไวมากเลย ต้องไปขายจี้ใช่ไหม A บวก ฮัลโหลเพื่อน เรายังไม่เห็นชิ้นที่สองเลยนะ เขาแอบ drop A บวกลงไปว่าเอามาล่อชิ้นเดียวแบบเนี้ย เออ คิดว่าจะปิดง่ายแต่จริงๆก็ไม่ใช่ไง ฮ่าอีกแล้ว โดนล่ออีกแล้ว แล้วเพชรเราก็จะลดไปเรื่อยๆนะ ไม่มาอีกแล้วนะทุกคน อ่าฮะ ไม่ออก ฮ่า เต็ม เดี๋ยวขอไปขายจี้แป๊บหนึ่ง ขายจี้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้า drop แบบเนี้ย <laughs> ไม่ดีแน่ เปอร์เซ็นต์อะ เอ้ย A บวกชิ้นที่สอง ยังไม่เห็นหน้าให้ชื่นใจเลย มาละ รู้สึกเริ่มยากแล้วนะ ขอมาติดๆกันอะ A บวกได้ปะ ชิ้นที่สอง อยู่ไหน ไม่ใช่ ชิ้นที่สาม เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ อย่าหวังเลย <laughs> สองสามพันอะอย่าหวัง เฮ้ย มีแสงก็ไม่ใช่ว่าจะมา โถ เออะ มาดีมาก โอเค อีกครั้งหนึ่งก็ สองพันแล้วนะ อันนี้ สองพันละ มา โอเค ชิ้นที่สาม ตอนนี้เปิดจากของฟรีก่อน ตอนนี้หมดไป สองพัน ก็ได้ A บวกมา สามชิ้น เหลืออีก ห้า ชิ้น เศร้า เศร้ามาก ห้าชิ้น อย่าถึงหมื่นเลยนะ <laughs> ขอร้อง แบบอีเวนท์ที่แล้วไม่เอานะ โอเค ของฟรีขอออก ขอออกมาเถอะ ออกมา มีแต่ A อ่ะ โอ้โห ไม่ ไม่มา อ่ะ สุ่มต่อเลย พันที่สาม S โอ้ย โอเค ต้องใจเย็นๆนะ เราต้องใจเย็น มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของเกม เออ มันต้องได้ยากๆ มันถึงจะคุ้มใช่ไหม ไม่ ยังไม่มา S S มาเลย โอ้โห ไม่เคยเปิดได้ S เลยนะ A บวก ก็ยังไม่มา S ไม่ S อีกแล้วอ่ะ มีแต่แสงทองอ่ะ เราต้องการแสงม่วงอ่ะ เออ โอเค A มาอีกแล้ว A มันทำอะไร ทำอะไรได้ไหม เอาไปรวมก็ไม่ได้เนาะ น่าจะเอาไปแลกได้นะ A อะ A มารัวๆเลย พระเจ้า เต็มอีกแล้ว ตอนนี้จะ สามพัน ละ โอเค อันที่สาม ตอนนี้เราเหลืออีกห้าอันเลยนะ A บวก เฮ้ย เหนื่อย ทำอีเวนต์มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เอง ใช้เพชรอะ โอเค ชิ้นที่สี่ อีกครึ่งทางแล้วนะ โอเค อีกสี่ชิ้น เหลืออีกสี่ชิ้นเท่านั้น เท่านั้น โอเค ตอนนี้ก็หมดไป สามพัน เพชรแล้วนะ ถ้วน ได้มาครึ่งทาง ถือว่าดีไหม ก็น่าจะดีแหละเนาะ โอเค คะแนนของขวัญขอให้ออกมาได้ไหม มีแสงคิดว่าจะมาโถ ก็ยังไม่มานะ แสง A บวก ไม่ออก แน่นอน <laughs> เราจะเอาไปเล่นกับหลายๆตัวเลยนะ ถ้าปิดมา เพราะมันใช้ได้หลาย ใช้ได้หลายตัวแล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่ากันสายล้ม อันเนี้ยทำให้เราอึด <coughs> ทำให้เราอึดขึ้นเนาะ สามพัน แล้วไปต่อไหม <laughs> มันก็คงต้องไปต่อเนาะ อ่ะ เฮ้ย พันที่สี่ A บวกก็เหลืออีกสี่ชิ้น เดี๋ยวไปขายใหม่นะ กลับมาแล้ว พันที่สี่ A บวก ไม่ A อีกแล้วอ่ะ A น่าจะครบแล้วไหม นะ ให้มีแสงก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ A บวกเสมอไปนะ มาล่อ A บวก โอเค ชิ้นที่ห้าเหลืออีกสามชิ้นนะ เราต้องสู้ ชิ้นที่หก โอเค ชิ้นที่หก เฮ้ย ค่อยลงหน่อยมาติดติดกันแบบเนี้ย นะ แล้วก็ชิ้นที่เจ็ดกับชิ้นที่แปดมันก็ต้องมาแล้วแหละในพันเนี้ย หวังได้ไหม ชิ้นที่เจ็ด โอเค ไม่ออก S ถ้าได้ S นี่มันจะทุ่นไปสองชิ้นเนาะ เราก็เหลืออีกสองชิ้นนี่แหละ โอเค โอเค A บวก อ่า S อะไม่ค่อยหวังเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันถึงมันจะมีเปอร์เซ็นต์การ drop S แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากเนาะในแพ็คแบบเนี้ย โอเค ขอร้อง please ออกมาเถอะ ตอนนี้ก็หมดไป สี่พัน แล้วนะ โอเค อันนี้คือ สี่พัน ครบละ เหลือ A บวกอีกแค่สองชิ้นนะทุกคน แค่นะ ก็ไม่รู้มันจะมาตอนไหนอะเนาะ สองชิ้นเนี่ย ขอให้ออกง่ายๆหน่อย ออกมาในนี้สักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ ในนี้สักชิ้นหนึ่ง หมอ บอกให้มา ไม่มานะ S หัวธนู เอามาทำไมไม่ได้ใช้ โอเค เหลืออีกสองชิ้นใช่ไหม เราต้องไปยืนยันก่อนนะ เดี๋ยวสุ่มเกิน เฮ้ย เหลืออีกสองชิ้น พอยังอะ A พอยัง A ต้องใช้ สาม สี่ สิบสอง โอ้ พอละ พอละ A ครบละ เหลืออีกแค่สองชิ้นมา พันที่ห้า ต้องมาแล้วแหละพันเนี้ย นะ ออกมาเลยอ่ะ สองชิ้นอ่ะ มา มา อันนี้แหละใช่ ไม่ แสง แสงแห่งความหวัง ไม่มี แสงแห่งความหวัง ไม่มี เอามาทำไมเอ พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแสงทอง แสงแห่งความหวังสีม่วงด้วย ไม่นะ แสงเริ่ม <laughs> พอขอแสงแห่งความหวังเริ่มไม่มาละ เนี่ย อะไรเนี่ย ใจเย็นๆนะ โอเค เกลือละ พันนี้ทำไมมันเกลือจัง จี เอ็ม แสงแห่งความหวัง ไม่ใช่ แสงความหวัง โอเค ไม่ มา ไม่นะ มา ไม่ ยังไม่ใช่ มา ยังไม่ใช่อ่ะ เอา A มาทำไมเนี่ย พอแล้ว A อ่ะ พอแล้ว บอกให้พอแล้ว A อ่ะ โอ้ ยังไม่อยากหมดเยอะนะ A บวก อ่อยคะแนนเต็มอีกแล้ว ตอนนี้ก็ ห้าพัน แล้วนะ โอเค ห้าพันถ้วน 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 มาใน ห้าพัน นี้ไม่ได้ A บวกเลยนะ เอ่อ พันที่ห้าเนี้ยไม่ได้ A บวกเลย เศร้ามากเลย แย่มากนะ เกมอะ ของฟรีมาก็ได้ เราไม่ว่าหรอก โผล่มาให้แบบ เออ เหลือชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยให้ตามหา ไม่เคยจะโผล่มาหรอกในคะแนนอะ ฮ่า โอเค พันที่หกสุ่มต่อเลยนะ ฮ่า เต็มอีกแล้ว ไปขายก่อนนะ มา ต่อ อีกแค่สองชิ้นขอร้อง เนี่ย แสงแบบเนี้ย โอเค น่าลุ้นหน่อย ไม่ใช่ แสงแห่งความหวัง ไม่มา แสงแห่งความหวัง ไม่มา มาทำไมเอพร้อมกันเนี่ย ไม่ต้องการ โถเอ๋ย เอ บวก ไม่ออกนะ ยังไม่ออก เดี๋ยว เริ่มริบหรี่ละ ดรอป A บวกเริ่มริบหรี่แล้วนะ ไม่เอา S แล้ว โอ้โห อยากได้ A บวกอะ ทุกคน ไม่เข้าใจกันบ้างเลย อะไรอะ A บวก ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วแห่งแสง <laughs> เอาค้างค้าง แบบนี้ต้องใช่ โอ้โห อะไรเนี่ย อีกสองชิ้นน่ะ ทำไมกักจังเลย มันห่างกันนานแล้วนะเนี่ย โอเค อีกชิ้นเดียว เดี๋ยวขอเปิดของ เออ เปิดคะแนนก่อนละกัน เผื่อมันมาเนาะ เราจะได้ไม่ต้องตามหา A บวกมาในนี้เลย ขอร้องจะได้ไม่ต้องสุ่มอีกนะ เนี่ย มา โอ้ย มีแสง ไม่ <laughs> ไม่เลย ไม่มา อ๋อ เหงื่อตกละ อีกชิ้นเดียวอะ พวก ขออีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียวเท่านั้น อีกชิ้นเดียว โอเค ฮ่า จบสักที โอเค เราก็ปิดไปประมาณ อืม อ่า หก ห้าพัน เกือบเกือบหกพัน ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ขี้เกียจนับอะ ตอนนี้ขี้เกียจนับ โอเค ก็ จี้เนี้ยถือว่าเป็นจี้ที่ ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า ในเมตาที่สายล้มมันเถื่อนขนาดเนี้ย เถื่อนจริงๆนะ เออ การโจมตีมันเยอะเนาะ ทั้ง skill ดูด ทั้ง skill เชิญ หรือว่า skill ผลักอย่างเงี้ย แล้วไอตัว buff ของลูลูเบล หรือว่า buff ของแม่มดเนาะ เท่าเท่าที่เรา เล่นเนาะ เราก็จะเห็นความโหดของมัน ทีเนี้ยการที่จะโดนต่อยอ่ะมันง่ายมากเลยนะ ลำพังแค่จี้หมวกไทเทเนียมอ่ะมันไม่พอเนาะ เราก็ต้องชาร์จโล่ออกมาเพื่อสู้กับ skill หมัดต่อยของเขาเนาะ ซึ่งจี้เนี้ยมันตอบโจทย์เนาะ เพราะว่ามันสามารถชาร์จโล่ได้ ถึงจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะ <laughs> มันก็ค่อนข้างหวังดวงนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกหลายรอบมันก็ไม่ชาร์จนะ แต่มีไว้ก็ถือว่าดีเนาะ และไอ้ skill ต่อยเนี่ยมันจะมาเป็นจี้ในอนาคตนะ อืม เราก็ต้องมีจี้ที่ชาร์จโล่ไว้รับมือกับ skill ต่อยพวกนั้นเนาะ แค่นี้แหละ แล้วก็ชาร์จโล่เนี่ยมันมี skill พ่วงก็คือย้ายไปภายในแถวด้วย อันนี้มันจะดีกับสายล้ม ถือว่ามันเอื้อให้สายล้มด้วยแหละเนาะ เพราะว่า มันทำให้สายล้มถึกขึ้น แล้วมันก็ทำให้สายล้มอ่ะโจมตีได้ง่ายขึ้นเนาะใน skill warp แถว แต่ว่าสายวิกอะปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยตกเมืองของตัวเองเท่าไหร่นะ สายวิกเขาจะทำเมืองแล้วก็ warp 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 ใช่ไหม ส่วนใหญ่สายวิกอะจะไม่ค่อยตกเมืองตัวเอง อันนี้มันก็ มันก็เล่นยากนะสำหรับสายวิก แต่ว่า ถ้ามีไว้ชาร์จ แล้วมันชาร์จดีอะ แล้วก็กันสายล้มได้ ก็แนะนำให้หาแล้วก็ทำเนาะ หรือไม่ก็ถ้าใครจะทำตอนรออีเวนต์อัปเดตใหม่ก็ รอก่อนก็ได้ ตัวตอนอัปเดตใหม่ ครั้งนี้อาจจะมีแผนที่ใหม่เข้ามา หรือว่ามีตัวละครโหดๆเข้ามา คิดว่าหาตัวนั้นไปก่อนก็ได้เนาะ ถ้าใครจะรอนะก็รอได้ แต่ว่าเราไม่รอ โอเค เราจะทำอีเวนต์ เราจะไม่ทำอีเวนต์เลหลังอ่ะเออ เพราะว่าส่วนใหญ่อีเวนต์เลหลัง พออีเวนต์เลหลังจบปุ๊บ ถัดมามันก็จะมีจี้โหดกับการ์ดโหดมาเลยเนาะ ซึ่งเราจะตามไม่ทันนะ ถ้าเราไปเก็บอีเวนต์จี้เลหลังอ่ะ อันนี้ในกรณีที่เรามีเพชรน้อยนะ แต่ถ้าเรามีเพชรเยอะก็ ก็ ก็สบายอยู่แล้วเนาะ เพราะเราสามารถเลือกทำอีเวนต์ได้ โอเค น่าจะประมาณนี้ ถ้าใครกำลังสุ่มอยู่หรือว่า กำลังแบบขาดอีกชิ้นเดียวขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้สุ่มได้ง่ายๆเนาะแล้วก็ปิดง่ายๆ ปิดน้อยกว่าเราแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายโชคดี เจอกันถ้ามีถ้ามีโอกาสนะถ้าว่างก็จะจะเล่นให้ดูแล้วกันเนาะบ๊ายบายบ๊ายบาย